สวัสดีค่ะทุกๆคนสำหรับวันนี้จะพาไปเที่ยวสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนั่นก็คือวัดภูเขาทอง ซึ่งมีหลายชื่อที่เราเรียกกันนะคะไม่ว่าจะเป็นวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร หรือวัดสระเกศนะคะ ซึ่งวัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ ภายในวัดนั้นก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้ไปสักการะกันหลายจุดเลยทีเดียว สำหรับด้านนอกนั้นก็จะมีต้นไม้ให้ร่มเงา บรรยากาศร่มรื่นนะคะ มีนักท่องเที่ยวไปมาไม่ขาดสายนะคะ มีจุดที่ให้เราได้สักการะบูชา แล้วแต่ว่าเราจะแวะจุดไหนมีตลอดทางเลยนะคะ ก่อนที่จะถึงด้านบนของภูเขาทองนะคะ มีอาหารการกิน มีน้ำดื่มไว้ให้บริการ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะคะ สำหรับห้องน้ำก็มีหยอดเหรียญนะคะ เพื่อเป็นการทำบุญไปด้วย รอบบริเวณก็จะมีความร่มรื่นสะอาดตานะคะ และจุดนี้ก็จะเป็นพระวิหารพระอัฏฐารสสถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อดุสิตและพระอัฏฐารสนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางยืน เป็นศิลปะในการสร้างสมัยสุโขทัยตอนต้นมีอายุมากกว่า เจ็ดร้อย ปีค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางยืนที่สูงที่สุดในกรุงเทพซึ่งสูงถึง สิบจุดเจ็ดห้า เมตรเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งสมัยนั้นรัชกาลที่สามโปรดเกล้าให้อัญเชิญมาจากวัดวิหารทองที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ สำหรับค่าบริการนักท่องเที่ยวนั้นนะคะก็หนึ่งร้อยบาทสำหรับคนไทยนั้นไม่เสียนะคะ คนไทยเข้าฟรีนะคะ
ทำการทำงาน ถ้าหากว่าไปเป็นขี้บ่นสุราเมรัย
บันไดที่ขึ้นภูเขาทองนี้ก็มีจำนวนทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสี่ ขั้นด้วยกันค่ะ
งานให้เสีย
เป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะคะ
ชอบเรา
มีธรรมชาติตลอดแนว
เขาไม่ชอบลูกน้อง
มีเสียงธรรมตลอดเส้นทางที่เราเดินขึ้นไปนะคะ
ไหนดื่มเหล้าดื่มยาเป็นประจำ
สังเกตได้ว่าสองฝั่ง
ผู้บังคับบัญชาเจ้านายก็
นะคะของบันไดนั้น
ไม่ กล้ามอบหมายไว้วางีใจ
ก็จะม สิ่ง
แต่เรื่องที่
ศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้สักการะบูชามีแสงธรรมชาติ
เป็น ข้อสำคัญ แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็พอมอบไปได้
มีน้ำตก มีต้นไม้ตลอดแนว
แต่ถ้าเป็นเรื่องสำคัญก็ให้ทำไม่ได้
บรรยากาศก็ร่มรื่น
ลูกก็ดูว่ามีพ่อขี้เมามีแม่ขี้เมา
เสียงธรรมกังวานตลอดบริเวณนะคะ
เวลาอายุมากเข้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว เขาจะเอาไปทำงานมงคล อย่างโน้นอย่างนี้ เราไปใช้ไม่ได้
นี่ค่ะทางขึ้น
คนที่เมา
เหนื่อยแล้วก็หยุดพักนะคะ
ไปสวมมงคลให้คนที่ไม่ใช่คนขี้เมาอย่างนั้น อย่างนั้นก็ต้องเลิกละ เอาไปเป็นมงคลไม่ได้
บรรยากาศร่มเย็น
แม้แต่แม้แต่จะให้ หยาดน้ำสังก็ไม่สามารถที่จะช่วยให้หยาดได้ เพราะว่าเป็นคนขี้เมาเสียเป็นมงคลแก่คู่บ่าวสาว จะขึ้นมันมาเอง
ก็จะมีรูปปั้น
ที่จะทำการอันใดที่เป็นมงคล
ตกแต่งข้างทาง
เอาคนอย่างนั้นไป บางคนนั่นพอจะมีงานมีการก็
บรรยากาศสบายตานะคะ
ต้องใช้เหล้าอะไร เป็นเหล้ายี่ห้อไหนถึงจะดี การเลี้ยงกันนั้น ก็คิดกันไปต่างๆนานา ซึ่งไปทางเหล้าไม่ใช่ว่าทั้งหมดแต่ว่าบางรายบางคนก็เป็นอย่างนั้น คือเป็นอย่างนี้น่าเสียดายเหลือเกินเพราะว่าเงินทองต้องเสียไป ในทางที่ไม่จำเป็นในทางที่ไม่มีประโยชน์ แต่ว่าเจ้าของงานเขาบอกนั้นก็เป็นประโยชน์
จุดนี้ก็จะเป็นทางขึ้นสวรรค์นะคะ
เป็นของของเขาเองเขาหาได้เขาทำได้แล้วเขาก็ใช้ได้
ขึ้นไปก็จะมีระฆัง
แต่ว่าถ้าหากว่าใช้ไปในทางที่เป็นประโยชน์ ก็จะเป็นการดีข้อนี้ใครก็
เสียงก้องกังวานนะคะ เสียงลมกิ่งไม้ใบไม้ อากาศดีมากๆเลยนะคะ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ สัญจรไปมา เดินทางมาสักการะไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะคะ มีจุดให้เราได้ เช็คอิน เก็บภาพสวยๆ หรือไหว้สักการะ ทำให้รู้สึกอิ่มเอมใจนะคะ รู้สึกประทับใจ ถึงแม้จะมีจำนวน สามร้อยสี่สิบสี่ ขั้น แต่ เราก็เดินไปแบบ สบายๆนะคะ ก็จะรู้สึกไม่เหนื่อย รู้สึกอิ่มเอมใจ เป็นวัดที่สวยงามมากๆนะคะ ใครมีโอกาสก็แวะเวียนไปเที่ยวไปชมไปสักการะ
ไฟหรือต้องกระดาษหรือไฟ
ซึ่งเป็นบุญตายิ่งนักนะคะ ถ้าได้ไปนะคะ
ไม่สมควรไม่เหมาะไม่สมอย่างยิ่ง เป็นงานบวชอย่างนี้เป็นงานมงคล แล้วก็มีเหล้ายาปลาปิ้งไปปากไปปน ท่านทั้งหลายลองลองแล้วนึกนึกดูว่าจะสมควรหรือไม่สมควรอย่างไร เพราะเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องลึกซึ้ง ไม่ใช่เป็นเรื่องยากทำทีเรื่องภาพแต่เป็นภายใน
เรามีชื่อเรียกหลายชื่อนะคะเหมือนอย่างตอนต้นที่บอกว่าเป็นวัดภูเขาทอง
เป็นข้อที่เห็นกันได้ง่ายๆนี่แหละท่านทั้งหลาย
เรียกว่าวัดสระเกศหรือวัดพระเกศราชวรมหาวิหาร
เรื่องการดื่มสุราเมรัยนั้นเป็นข้อที่ไม่ดีพระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนไว้ทั้งในส่วนของศีล
นอกจากนี้ เราก็เรียกว่าวัด
ทั้งในส่วนของมงคล
พระบรมบรรพต
ท่านทั้งหลายก็คงจะระลึกนึกได้ว่า
ก็ได้นะคะมีชื่อเรียกด้วยกันหลายชื่อด้วยกัน
เรื่อง การดื่มสุราและเมรัยนั้น พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ใน
วัดภูเขาวัดภูเขาทองนี้รัชกาลที่สามนะคะทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น
สูตรหนึ่งชื่อว่า ทิฏฐาโลวาทสูตรหรือในทิฏฐานสูตร
เพื่อเป็นปูชนียสถานในพระนคร
พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นทางแห่งความเสื่อม หรือเรียกว่าอบายมุข อบายมุขนั้นก็จะว่ามีอย่างเดียว แต่ว่า สุราและเมรัย เป็นอบายมุขอย่างหนึ่งการดื่มสุราและเมรัยนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม
เราสามารถที่จะเดินถ่ายรูปชมวิวของ
พุทธองค์ได้ทรงแสดงถึงโทษ
เมืองกรุงเทพได้เลยนะคะมองไปด้านล่างก็จะวิวสวยงามมากๆเลย
ของการดื่มสุราเมรัยไว้ ถึงหกประการด้วยกัน
รอบทิศทางนะคะวิวสวยมากสวยงามมาก
ได้ตรัสว่าดูก่อน คฤหบดีบุตร
ๆร่มรื่นมาก
หรือดูก่อนบุตรแห่งคฤหบดี โทษ ในเพราะการ ดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนั้นมีหกประการ คือหนึ่งทำให้เสื่อมทรัพย์ สองก่อให้เกิดการทะเลาะ สามเป็นบ่อเกิดแห่งโรค สี่เป็นเหตุให้เกิดความเสีย ชื่อเสียเสียง
เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็สบายตา
ห้า เป็นเหตุให้แสดงอวัยวะที่ไม่ควรจะแสดง และ หก ทำให้ปัญญาเสื่อมนี่เป็น แปลจากพระบาลี แต่ว่าโทษแห่งการดื่มสุราเมรัยนั้นท่านก็ได้สอนไว้ในหนังสือต่างๆจึงแปลไม่ตรงกับที่แปลนี้ก็ได้
ด้านล่างก็สวยงามมากนะคะสำหรับการเดินทางไปวัดสระเกศราชวรมหาวิหารนั้น ไปได้หลากหลายเส้นทาง เดินทางไปโดยรถส่วนตัวก็ได้นะคะ
แต่ก็ที่แปลนี้ บาลีเพื่อให้
หรือจะมีรถเมล์ไปโดยรถเมล์ก็ได้ รถเมล์สายแปด สายสามสิบเจ็ด
โดยที่
สายสี่สิบแปด นะคะ
ประการที่หนึ่ง
และค่อยต่อรถมาอีกทีหนึ่ง
เมื่อจะดื่ม ท่านทั้งหลายก็ต้องนึกว่า
การเดินทางก็สะดวกนะคะ
ดื่มเหล้า ดื่มกับ แทนที่จะเอาเงินเอาทองสิ่งนี้
สำหรับใครใครที่ขับรถไปเองนั้น ค่อนข้างจะหาที่จอดรถยากสักหน่อยนะคะ
เป็นจำนวนมากบางคนนั้นมีจำกัดจริงๆไปซื้อยาไปไปซื้อข้าวซื้อกับ ให้ลูกได้ทานให้เมียได้ทานแต่กลับไปซื้อขวดเหล้าเสีย ซื้อเหล้ามาขวดหนึ่งราคาก็แพงข้าวกา
มีเสียงธรรมตลอดบริเวณวัด
แพงได้หม้อหนึ่ง แล้วก็มานั่งดื่มดื่มแล้วก็เมา
ได้ยินได้ฟังก็รู้สึกอิ่มเอมใจนะคะ
บางทีก็ไปทะเลาะกับลูกอีก ทะเลาะกับเมียอีก ไม่เข้าหู แล้วพูดอะไรไม่ได้ ไม่เข้าหูทั้งสิ้นเห็นอะไรขวางไปหมดเพราะความมึนเมานั่นเองไม่ใช่ว่าเพราะเรื่องอื่น อย่างนี้ ท่านทั้งหลายจะเห็นได้ว่าคนที่ดื่มเหล้านั้นฐานะต่างกันแต่ว่าคนส่วนใหญ่นั้น ก็มีฐานะปานกลางลงไป ถึงกับยากจนข้นแค้น การเมืองก็กล่าวว่าต้องการที่จะช่วยให้คนมีเงินจะกิน
วิวสวยมากๆเลยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นสถานที่สำคัญ
ว่าประชาชน
มีวิหาร มีสถานที่สำคัญนะคะ
การเมืองต้องการอย่างนั้น
มองลงไปก็สวยงามนะคะ
แต่ว่าก็มีการขายเหล้ากันในขณะเดียวกัน เราก็ไป
เป็นจุดชมวิวสวยๆ
ชอบดื่มเสียอีก มีเงินมีทองเท่าที่หามาได้แทนจะซื้อ
สามารถรับลมเย็นสบาย
ข้าวซื้อปลาให้ลูกให้เมียได้รับประทานก็กลับไปซื้อเหล้าเสียดังกล่าวมาแล้ว นี่แหละเป็นเหตุให้เกิดชัด
ครั้งหนึ่งในชีวิตเราควรไป
เงินทองทรัพย์สินแทนที่จะ
กันสักครั้งนะคะ
มองดูถูกขึ้นมาเป็นมองดูหมิ่นดูขึ้นมา ก็ไม่ใช่อะไรดูหมิ่นลอกเหล้าดูหมิ่นนั่นเอง
ใครมีโอกาสก็สามารถแวะเวียนไปได้นะคะ
ก็ชวนที่จะให้ทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้น เป็นเรื่องเป็นราวเกิดความเกิดขึ้นโรงขึ้นศาลก็มี
สวยงามมากๆนะคะ
มีลูกก็ต้องคอยไปขึ้นโรงขึ้นศาลมีเมียก็ต้องคอยไปขึ้นโรงขึ้นศาล มีญาติก็คอยเดือดร้อนก็เพราะ เหล้านั่นแหละทำให้เกิดการทะเลาะ
สถานที่แห่งนี้
เกิดการวุ่นวายกันนี่แหละท่านทั้งหลายเห็นได้ชัดอยู่
เคยเป็นที่สำหรับทำพิธีพระกยาสนานหรืออาบน้ำเมื่อตอน
ไม่ใช่ว่าเป็นของไกล อะไรที่ไหนไม่ใช่ของลึกซึ้งที่ไหน
เสด็จกรีฑาทัพกลับจากกัมพูชามาปราบจลาจลในกรุงธนบุรีนะคะ
ที่ก็เป็นโทษประการหนึ่ง แล้วประการที่สามก็ทำให้เกิดโทษ
ประวัติศาสตร์ค่อนข้างจะเยอะ เมื่อก่อนนั้นมีชื่อว่าวัดสะแก นะคะ ในหลวงรัชกาลที่หนึ่งโปรดให้ปฏิสังขรณ์และขุดคลองรอบพระอาราม และพระพระราชทานนามให้ใหม่ว่าวัดสระเกศ ที่แปลว่าชำระพระเกศา นั่นเองค่ะ เมื่อขึ้นมาถึงด้านบนนะคะ พลาดไม่ได้เราต้องมากราบไหว้พระพุทธรูปประธานนะคะ ซึ่งประดิษฐานตรงทางเข้าองค์พระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งมีนามว่าพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชรบรมไตรโลกนาถนะคะ ปางทรงเครื่องจักรพรรดิ เสร็จแล้วเราก็เดินสักการะโดยรอบก็จะมีสถานที่ให้เราได้สักการะนะคะ มีสถานที่มีจุดที่เรากราบไหว้บูชา ตลอดแนวนะคะ มองลงไปด้านล่างก็จะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามตลอดแนวนะคะ ซึ่งเราขึ้นไปก็กราบไหว้อธิษฐานขอพรพระบรมสารีริกธาตุนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศของโดยรอบของวัดภูเขาทองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดไหน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้สักการะกราบไหว้บูชา รู้สึกอิ่มเอมใจนะคะที่ได้ไป ณ จุดนี้ก็ยังไม่ได้สิ้นสุดนะคะ ยังขึ้นไปได้อีก ซึ่งจะเป็นจุดสูงสุดนะคะ ถ้าถัดจากตรงนี้ขึ้นไปก็จะเป็นจุดสูงสุดด้านบน มองเห็นวิวด้านล่างนะคะ
ที่จะกล่าวต่อไปนั่นเอง
ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเดินสัญจรไปมาไม่ขาดสาย วันนี้ค่อนข้างโชคดีที่ไม่ใช่เป็นวันที่มีเทศกาลสำคัญอะไรนะคะ ก็เลยคนไม่หนาแน่นเท่าที่ควร บรรยากาศก็กำลังสบายๆนะคะ
โดยทั่วไปก็ต้องการ
มองเห็นวิวของกรุงเทพมหานครด้านล่าง สวยงามมากๆค่ะ
ทั้งยังถึงความมั่นคงเป็นปึกแผ่น ของไทยจนถึงปัจจุบัน ทั้งยังเป็นการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ก่อเกิดความรัก ความสามัคคี และความภาคภูมิใจในความเป็นไทยร่วมกัน
สำหรับวัดภูเขาทองนั้นพิกัดอยู่ที่ถนนจักรพรรดิพงษ์ แขวงบ้านบาท เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพนะคะ ใครจะแวะเวียนมาก็เช็คพิกัดก่อนที่จะมาได้นะคะจุดนี้ก็จะขึ้นไปสู่บันไดสวรรค์ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะอยู่จุดนี้เยอะ นี่คือจุดด้านบนสูงสุดของวัดภูเขาทองนะคะ สวยงามมากๆ ถ้าจะไปวัดภูเขาทอง ต้องไปให้ถึงบริเวณด้านบนสุดนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวสักการะบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆด้านบน ถ่ายรูปตามจุดชมวิวต่างๆนะคะ เมื่อเดินโดยรอบ จนรู้สึกอิ่มเอมใจ ก็จะมีบันไดที่อีกทางหนึ่งคนละฝั่งกับที่เราขึ้นมานะคะ สำหรับเดินลง มีวัดสำคัญอยู่ใกล้ๆกันหลายวัดด้วยกันนะคะ ในละแวกนี้ ตอนลงก็ใช้เวลาไม่เยอะเหมือนตอนขึ้นนะคะ ก็จะไม่เหนื่อยเหมือนตอนขึ้น ตลอดช่วงเวลาในบริเวณวัดภูเขาทองก็จะมีเสียงธรรมตลอด เสียงระฆัง เสียงธรรม ฟังแล้วก็รู้สึกอิ่มเอมใจนะคะ การทำบุญนั้นก็แล้วแต่กำลังศรัทธาของแต่ละคนนะคะ หลายคนก็ขึ้นไปเพื่ออฐิษฐานขอพร ตามสิ่งที่ตนเองปรารถนา เวลาลงก็จะเร็วขึ้นนะคะ หวังว่าทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ คงจะรู้สึกอิ่มเอมใจไปด้วยกันนะคะ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลอย่างวันลอยกระทง เทศกาลลอยกระทงนะคะ ก็จะมีประชาชนเข้ามานมัสการสถานที่แห่งนี้เยอะมากนะคะ ซึ่งปกติก็จะมีการจัดงานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ เจ็ดวันเจ็ดคืนนะคะ ซึ่งช่วงเทศกาลดังกล่าวนั้นทางวัดก็จะเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวขึ้นไปกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุในช่วงตอนกลางคืนด้วยค่ะ จะมีแค่ในช่วงเทศกาลเท่านั้นนะคะที่จะเปิดในให้ประชาชนหรือนักท่องเที่ยวขึ้นไปด้านบน ซึ่งก็จะมีความสวยงามมากๆ ถ้ามีโอกาส ก็สามารถแวะไปตามเทศกาลวันสำคัญสำคัญนะคะ แต่ถ้าช่วงนั้นไปไม่ได้ก็ในช่วงวันธรรมดา เราไปในช่วงกลางวันบรรยากาศก็สวยงามไม่แพ้กันนะคะตลอดแนวร่มรื่นไปหมดนะคะ มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่มีการมีแร้งวัดสระเกศนะคะ มีประวัติให้เราได้อ่าน ใครที่อยากรู้ที่มาที่ไปของแร้งวัดสระเกศก็ไปสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ซึ่งมีที่มาที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะสำหรับใครต้องการเสี่ยงดวงนะคะ ก็จะมีแผงลอตเตอรี่วางตลอดแนวนะคะ เฉพาะจุดนี้ บริเวณหน้าห้องน้ำนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆนะคะ สามารถแวะเวียนมาสักการะ บูชาได้นะคะ มาได้หลากหลายเส้นทางด้วยกันเลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ